Electric ครับผม ตอนนี้มานำเสนองานติดตั้ง inverter สิบ กิโลวัตต์ของ Deye ครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่เฟเรซิตี้สามร้อย แอมป์ครับ เดี๋ยวผมจะปาไปพอ งานของผมที่ติดตั้งไปนะครับผม
ซึ่งระบบนี้เป็นระบบทำเป็นระบบ off grid ล้วนเนาะครับเนาะแต่ว่าอนาคตสามารถดึง
ครับผม
main มา support ทำเป็นตัว เอ่อ ไฮบริดได้ ดึงแบตไปเป็น feed เป็น on grid ได้เนาะช่างเกตเนาะ
ถูกต้องครับผม อันนี้มานำเสนอก่อนแบตเตอรี่เฟเรซิตี้สามร้อย
เดี๋ยวให้ช่างเกต
แอมป์ครับ
ครับผม ตัวนี้
เอฟ แอล เอ สี่สิบแปด สามร้อย ครับรุ่นนี้มี
ครับผมตัวนี้เนาะ
ดับไฟในตัวครับ โอเคมาบอกว่าถ้ามีกระแส discharge over discharge สามารถดับไฟในตัวเองได้
ครับ
อ่ะมาพร้อมกับ
ระบบ
Combiner Box ครับ นี่ครับ
ครับผม
แบตเตอรี่ Combiner Box นะครับอ่ามีเบรกเกอร์ DC สำหรับอ่าแบตเตอรี่อยู่สาม pole นะครับสามารถเพิ่ม
คือทางใน คือทางในนี่ก็จะมี busbar แบตเตอรี่เนาะครับเนาะ ก็คือสามารถให้มันใช้งานได้ง่าย เข้าทางลุ่มออกทางบน
แม่นครับ แม่น
ต่อเข้ารางได้เลย
แม่นครับ
ทางในเป็น busbar แล้วก็ต่อกับหมู่เบรกเกอร์ได้เนาะครับเนาะ
ครับขนานกันเข้าเครื่องได้เลยครับ
สามารถ เบรกเกอร์สามตัวนี้ก็สามารถต่อแบตได้แหมสองแก่นเนาะครับเนาะช่างเกต
แม่นครับผมแต่ว่าถ้าจะเพิ่มแฮมแฮมถ้ามันเต็มแล้วสามารถเพิ่มได้อยู่ครับ
แหม
อันนี้ตู้ combine ครับ อันนี้มาดู inverter ครับ ตัวนี้ inverter Deye ครับ สิบ กิโลวัตต์สามเฟสครับ
สเปคตัวนี้จะเป็นตัว สี่สิบแปดสามเฟส
แม่นแล้วครับ ครับ
สิบเค เนาะครับเนาะตัวนี้ช่างเกตคอม
ครับ
คอมมูเรียบร้อย เดี๋ยวให้ช่างเกตลองเปิดดูเนาะ
คอมเรียบร้อยครับมาดูบี เอ็ม เอส นะครับ status มีหมดครับ มันจะต้องตรงกับตัว บี เอ็ม เอส ของตัวเครื่องเนาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเค
ดู Data ได้ครับอ่านี่ครับ มีข้อมูลบอกหมดเลย ข้อดีของมันสื่อสารกันได้ทำงานได้
เซตนี้ถือว่าโอเคครับ แบตร่วมกับกล่อง combine แบต แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ
ครับผม
เซตนี้จะทำเป็น off grid เนาะ แล้วก็อนาคตก็เราก็
แม่นครับ
add ตัวเบรกเกอร์ในส่วนของ grid เข้าไปครับผม
ไฟฟ้าครับนะฮะตอนนี้เราเพิ่มเรียบร้อยแล้วเหลือสายไฟที่อ่า
อนาคต ครับผม
connect เข้ามาเนาะ
ครับ อนาคตก็เอา grid มาเข้าได้เลยเนาะก็สามารถดึงได้เลย
นะครับแต่ว่าตอนนี้ ทำเป็น off grid เอามาจ่ายตู้ไว้นี่ครับมี
ครับ
load อยู่สาม load ครับ มีแสงสว่างครับ
ครับ
มีปลั๊กแล้วก็มีปั๊มเนาะ
ครับ
แล้วก็มี spare ให้ลูกค้าอยู่หนึ่งลูก เผื่อในอนาคตลูกค้าต่อเนาะ
บนหลังคาก็ใช้ประมาณ สิบเท่าใดครับ
สิบห้าแผงครับ
ซีรีส์กันหมดเลยเนาะก็ได้
แน่นครับผม
หกร้อย ปลาย
ถูกต้องครับหกร้อยกว่าโวลต์ครับ อ่า ดูหน้านี้ได้ อ่า
บ่แน่ใจว่ากี่โวลต์ตอนนี้เหลือห้าร้อยแล้วมันมาแรงแล้วเนาะครับเนาะโอเค
อ่าตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยครับ ครับมืดฝนเลยครับ อ่า มาดูงานไฟต่อครับนะหลัง
งานไฟทีมงานอมราก็รับทำนะครับเน้อครับ
ครับทำครับเรา
หมู่งานไฟงานอะหยังอี้รับทำหมดเลยครับ
ทำทั้งหลังครับ
งานระบบไฟนะครับ
แต่ว่าปั๊มพวกปั๊มพวกระบบน้ำผมไม่ได้ทำนะครับ อันนี้งานของคนอื่น
ครับ ครับ
อันนี้เปิ้ลมาทำเนาะ แต่ว่าเราทิ้งสายไฟไว้ให้เปิ้ลเรียบร้อยหมดเนาะอันนี้เป็นงานของเปิ้ลเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้งานผม อ่า สายไฟลงมา
จากบนแผงครับ
จากบนแผงนะครับ
ครับ โอเค
เป็นต่ออ่อนเนาะ อันนี้ระบบกาวครับ อันนี้เป็นบล็อก DC อันนี้เป็นบล็อก AC แยกกันนะครับ
ครับ
แยกกันไว้ อันนี้สำหรับแผง
โอเค
solar โดยเฉพาะในอนาคตลูกค้าต่อเติมออกไปสามารถ
ครับ
add แผงแล้วก็เจาะต่อหมู่สายหมู่อย่างเข้ามาในบล็อกนี้ได้เลย แยกกัน อันนี้เป็นบล็อก AC เวลาลูกค้าจะต่อเติมบ้านแปลงบ้านต่างหน้าเนาะเราสามารถดึงออกจากบล็อกใบนี้ได้
ครับ
อ่า ระบบกาวครับตอกแยกไว้
ระบบกาวลงนี่เนาะ
ลองอันนี้ของ เอ ซี ครับหนึ่งแท่งตรงนี้หนึ่งแท่งเนาะตรงนู้นแถมหนึ่งแท่งเนาะ
ลงนี้หนึ่ง ลงปุ้นแหมหนึ่ง โอเค
อ่าประมาณนี้ครับ
ขอถ่ายช่างเกตผมกำครับ ทีมงานอมราครับทำอย่างห้องครับ
ทำไฟฟ้าครับ solar เซลล์ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบ solar เซลล์เนาะทั้ง
ครับ ระบบ off grid on grid ทำหมดเนาะครับเนาะ
ระบบถูกต้องครับทำหมดครับผม
ระบบไฟฟ้าต่างๆ รับแก้ไขระบบไฟฟ้า ติดตั้งแอร์ ล้างแอร์
แม่นครับ
ทำหมดเลยนะครับทีมงาน
solar แอร์ก็ทำครับผมทำหมดครับ
โอเค
อ่า โอเคครับฝากครับ
ฝากไว้ด้วยครับ ทีมงานอมราเนอะครับเนอะ
สายโซนเชียงใหม่ติดต่อได้นะครับผม
ขอเบอร์ช่างเกตหนะครับ
ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วยครับผม